เก่งพอก็แก่พอเจ้าเหนือธนกฤตโชติเมืองปักนักเตะของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของเจ้าเหนือกลับมาอีกครั้งหลังจากที่พาโรงเรียนภัทรบพิตรเข้าชิงรายการนักฟุตบอลนักเรียน7คน7สีซึ่งจะพบกับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วในวันอาทิตย์นี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้กระแสกำลังมาและเจ้าเหนือเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มจากอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเขาเล่นตั้งแต่เด็กๆกับ Academy อย่างศรีณรงค์ยูไนเต็ดบ้านเกิดของเขานะครับคือต้องบอกว่าโค้ชคนแรกของเจ้าเหนือเนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังว่าเจ้าเหนือเนี่ยเป็นเด็กตัวเล็กๆแต่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจมาซ้อมก่อนเพื่อนจะมาซ้อมเนี่ยก็จะมาเลี้ยงบอลหลบกลวยทำซ้ำๆอยู่แบบนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าพ่อของเขาก็เป็นนักฟุตบอลด้วยทำให้เจ้าเหนือเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มี skill ที่ดีเขาเก่งตั้งแต่เด็กนะเจ้าเหนือแล้วก็ไปคัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนติดแล้วก็ไปใช้ชีวิตที่บุรีรัมย์นะครับก็ถือว่าเจ้าเหนือเนี่ยก็ยังเป็นไอดอลของน้องๆที่ศรีณรงค์ยูไนเต็ดที่บ้านเกิดของเขาก็จะมีการไปมอบเสื้อฟุตบอลเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับคือเจ้าเหนือเป็นเด็กที่ดีเป็นต้นแบบที่วางตัวดีมีเรื่องของลักษณะการใช้ชีวิตที่ดีนะครับก็นี่แหละคือเจ้าเหนือธนกฤตโชติเมืองปักแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเล่นให้บุรีรัมย์ชุดใหญ่ไปแล้วเนี่ย12 นัดยิงไป 2 ประตูนะแล้วก็ได้ลงใน AFC Champions League ด้วยก็ถือไม่ธรรมดาแล้วก็ยังเป็นตัวหลักของ U19 ปีทีมชาติไทยและตอนนี้เจ้าเหนือกำลังจะพาภัทรบพิตรไปเขย่าบัลลังก์ฟุตบอลนักเรียน7สี7คนที่ตอนนี้เข้าชิงแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าวันอาทิตย์นี้แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญที่เจ้าเหนือจะได้ฝากชื่อไว้ใน รายการบอล7สีก็เชื่อว่าเหนือจะโชว์ฟอร์มได้อย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยติดตามฟอร์มตั้งต่อไปในการบอล7สีก็ดีรวมถึงบอล U19 ปี U19 ปี U10 ปีของทีมชาติไทยรวมถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยเชื่อว่าเจ้าเหนือถ้ารักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้การวางตัวทั้งในและนอกสนามแบบนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปนะครับใครเป็นแฟนคลับเจ้าเหนืออยากพูดคุยอยากแชร์อะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับชอบบอลได้ครับผม